เต้เต้นตู oh. Oh. <laughs> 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 ้อะไรเอะไปนีอะไรเป็นอะไรนี่เมื่อกี้ตู้ด้วยไงตู้ตู้ด้เยเหรอหายแล้วครับสัญญาณภาพแบบนี้น้องเอ้ยครับเสียงมาแบบนี้ครับการโดดรถบที่สองใกล้ที่จะเริ่มแล้วนะครับสำหรับ PUBG Global Championship 2024รอบแกลนด f ฟ n a l ลวันที่สองรอบที่สองเราไปดูในเกมกับกีรังเกลครับใช่ อ้าวค่ะอ <overall> ีรันเกลก็เป็นอีรันเกลสุดท้ายของวันนี้แล้วนะเพราะว่าเราจะแข่งแค่2แมปเท่าน <laughs> ั้นค่ะแล้วก็จะไปต่อกันที่รอนโดเทโกแล้วก็2มิราม่าปิดท้ายร้านใส่หน้าเฉยเลยเวัวตาขึ้นมาแล้วขายไม่ขายวันนี้ไม่ขายแล้วหัวแตกหัวแจหัวแตกไปค่ะแต่ถือว่าแต่สิ่งที่ทำไดก่อนอะก่อนฟิกสี่ขำมามาขำมาแต่ที่ไปก็ว่ามันจะบวกนะเว้ย

แล้วมันหลุดแล้วฝันไปน็อกซีได้ค่ะไอพิซาน็อกวงนะมันดึงเขียวเกมไอพิซาจะเกมไปรวงรวงรวงสวยสวยสวยแล้วใช่เลยดีเลยแล้วดูรินไปเรียมเรียมอันนี้เรียมนะเรียมเทนนิงครับตั้งจะได้นะมันนี่มาจากไหนวะบอลไปหลุมเพื่อนไปหลุมไปหลุมตีไงไม่ได้เดี๋ยวมาสักแล้วนะเคเฮ้ยไอเทอปทางนี้มันได้ทางนี้มันคตรหมดเลยเนาะ ที่อมอยู่เชิงบเลยม่โดทั้งหมดททั้งหอ่ที่ไปดูายขามนะพี่ไดูขได้ๆให้คกะแตายครับพี่ตายครับทุกคนอ่ะเหลๆที่ที่ตายไปสอนาทีอ่ะเดียวที่เหลเดียว ถ้ามึงอยากเดินหน้าไปมันก็เดินพี่ไฟเดินแบบโมเดินติดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมความเราขวามเราความเราความเรานวามเราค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 วาเราความเราควมเราควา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 เราความเราความเราขวามเราวาเราควาเราควาเราวามเราความาวามเราวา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 เราาเราวามเราาเรวาเรามเราวามเราวาเราวาเราวเราวาเราเราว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 าเเราวาเราเราวาาวาเราวาวาวาเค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 วาเรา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 วา อยใกล้ๆสองตัวเลยเว้ยเนี่ยตรงมาร์กัอ่อ๋อเนี่ยตรงนี้เราสมก์ลงชิวๆเลยนาะใ่ต้องหจะลงไม uh ่ได้จะไม่ตัวผมก็ลงไม่ได้แล้วตอนเนี no, ้ยกดมึงกดที่เอ็มไปอ่ะถ้ามันเจ็บก็เน็ดด้วยมาร์คกูขับรถเดี๋ยวเทียนน้องป่ะเทียนนองเทียนมาร์กูมีอะไรลูกบวลาะ มาสี่มาสีมาสมาสีมาดีปาดีปาดีามเรามาสามะไม่้องแขกด้ยไม่้องแกด้ยเริเรเร่ทำหตอไใช่ครับแล้วหมิงพยายามจะมาคิวแล้วครับระดมเนตรระดมเนตแล้วหมิงไปน็อกรถได้นะครับบอกาไปตัดได้น็อคเนี่ยใช่ใช่ดีกับเราเร็่เลมเล่ตานะปาหมอ อยากสส่งลงคูเกเนตให้ส่งลงกูเบเนต้ตัดครับมันพออยู่พออยู่เพื่อนชุดเสร็จแล้วเสร็จแล้วเก็บเนยไหมเก็บเนยไหมเก็บเนยไหมก่อนไม่ไม่ไมให้อีกสีอมสีมีสี่ค่อยเล่นค่อยเล่นรอู้ใครได้ไครับได้เหมนเัื่อกี้มเออมันมีสองตีเม่ดปมันมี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 คือสองลฮะ ตรงนี้อาตีกันเลยตีกันเลยตีเลยตีกันตีกันตีกันเอาให้แม่นเอาให้โดนเฮ้ยฟังกอนนะว่าว่าตรงที่บังกับพี่มาว่าก็ลงเเกคนนั้นน้องเยเ้ตรงที่บังกับพี่ไายอ่ะเขาลากตรงกนสองเพื่อนโอ้องคห้เไงเราก็ต้องลงเว้กตรงนี้ก็แล้วทขาวมาดลมาเลยบอลบอลมึงมาลงทางกูลงทางเรรคัที่ข้างลนจบไม่เด้จบไม่ได้ชอบไหมลูกบอลเนาะมาๆๆม่เลองไปลูกกับไฟสองลูกเกันเอาไปสอพี่มีป่าพี่มีเน่มีลูกนึงมีไฟลูกหนึ่งมาขับนะนะ พยายามคลานไปเรื่อยครับแล้วถ้าอย่างงี้ยถ้ายงงี้ดมาท้าชันมาพลาดท้ะชันมานะเดี๋ยวเดี๋ยวเขขยับเข้าไปเหมือนกันเบอกรออยู่เมื่อไหร่จะเล่นกันเนี่ยดี๋ีกล้เลยมานียไม่มีวงแล้วค่ะนเทีกันแล้วเดี๋ยวกูตอนกูลงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูลงฝั่งขาหมงนะกลางกลางวงอยู่มั้งกูข้างหน้ากูเดีค่อยๆอ้าเยอะไปค่อยๆปานะมันจะไม่ชัว มันก็ไม่ได้สายเยอะไปสายออกอะมันมันต้องวิ่งตดไปเรื่อยๆนะอย่างเงี้ยฮะแต่กเริ่มสมอนกล้วการระดมยิงกันาไม่ลงฝังปะแต่ว่าดูถากูจะลงฟังกูไม่ไขอสุดเลยนะพี่ก็ก็ลงฝังเออมามามาไหลมาท็อปไหลมากูทับเออาะมาลงได้แค่ฝั่งซ้ายไว้ฝั่งขวาไม่ได้ไฟมาบีบหลังด้วยอโอโหไอ้นี่ก็พยายามเลยเมสกคนลยมากเลยมารคนเลยคนสู้ชีวิตเอ้าบมันมันจะพี่พร้อมกันมั้ตอนนี้มันมี ลนนะเลื่อนะด้านขวาหน่อยได้ปะตองสองแได้มาเยอข่ยวาับตัวเลยขวาับตัวเลยขวาตัวเลยก็จ็บก็เจ็บก็เจ็บตังวะไปอกแล้วคลิลฟอรเนี้ยเข้ามาแล้วลองขวารองขวาองขวาองขวาปะดมาขึ้นดาเมจมาครับแล้วเราขวาของขวานี่วาขวานม่ขวานีขวานขวานี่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 ขวานีกขวานี่ขวานี่ขวานีขวานีขวานี่ขวานี่ขวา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  บอลเ่นเยๆาแล้วเดียวด้๋ยไปเล่ยยเยสุดท้ายสุดท้ายสุดสุดมาตายมุงแล้วปิดจอบดิ้นนครับเรนเท็กกี้บีจากประเทศไทยเว้ยเฮ้ยเริ่มจากอันดับสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมในวันนี้มีแค่เจ็ดคะแนนจากเมื่อวานนี้6เกมครับวันนี้2เกมเกมแรก15แต้มเกมนี้เผลอๆเอาไป25แต้มเพิ่มไปยีแต้มนะเกมเดียวนะท่านผู้ชม